คอนเทนต์ในวันนี้นะครับทุกคนจะพาทุกคนนะครับมาดูความเจ๋งของ Gemini ในการสร้างรูปภาพกันนะนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยก็รอมานานเลยนะ อยากให้ Gemini ทำแบบนี้ได้ เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเราสร้างรูปเนี่ยก็คือมันจะแก้ไขรายละเอียดรูปภาพของเรานะครับ อย่างเช่นอ่ะเราต้องการเปลี่ยนรูปภาพของตัวเราเองเนี่ยมันก็จะเอาหน้าใครไม่รู้มานะครับ แต่ตอนนี้นี่นะครับทุกคนเขาเนี่ยให้เราสามารถที่จะแก้ไขรูปภาพโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนรายละเอียดที่เราชอบนะฮะนี่นะฮะสร้างรูปภาพสุดอัศจรรย์มากขึ้น ด้วยการแต่งรูปภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับตอนนี้คุณสามารถแก้ไขรูปภาพได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องเปลี่ยนรายละเอียดที่คุณชื่นชอบ การอัปเดตล่าสุดของเราช่วยให้คุณทำสิ่งต่อไปนี้ได้นะครับหนึ่งก็คืออัปโหลดรูปภาพได้สูงสุด สาม รูปภาพ และผสมผสานองค์ประกอบที่สร้างสรรค์ สอง ก็คือพลิกโฉมรูปเซลฟี่ที่ยังคงดูเหมือนคุณอ่านะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเพิ่มข้อความแทนที่พื้นหลัง หรือเปลี่ยนตัวแบบนะครับนี่นะฮะก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับมาดูการใช้งานกันว่ามันจะดีขนาดไหนนี่ ถ้าดูตามตัวอย่างเห็นป่ะนะฮะโอเค ก็ลองมาใช้กันเลยนะฮะตรงเนี้ยเวลาที่เราจะใช้เนี่ยทุกคนจะต้องเปลี่ยนตรงนี้นะก็คือมาเลือกเครื่องมือนะฮะแล้วก็เลือกตัวนี้รูปภาพที่มี Imagine นะครับโอเคนะฮะทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอารูปภาพของผมมาทดสอบให้ดูก่อนนะครับโอเคนี่นะครับทุกคนอันนี้จะเป็นภาพของผมนะนะครับก็ลากมาใส่เลยแล้วผมจะบอกเขาว่าทำให้ผมกลายเป็นชาวร็อกอ่านี่นะครับผมแล้วให้ทุกคนเนี่ยลองกด enter ดูนะฮะปึ๊บมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมก็เลือกเป็น Flash นะจริงๆใช้เป็น Flash ก็ได้นะครับหรือใช้เป็นตัว Pro ก็ได้อ่ะลองมาดูนะครับเพราะว่าการสร้างรูปภาพอันนี้มันก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันนี่เฮ้ยทุกคนเอ้ยหน้ายังเหมือนผมนะเอาจริงๆนะเนี่ยสมมุติว่าผมทำทรงผมเนี่ยอันนี้คือใช่เลยนะ <laughs> มาดูภาพชัดๆโคตรโคตรเท่เออนี่นะนะครับผมเฮ้ยหน้าตามันก็ยังยังคงความเป็นเราอยู่อันนี้จริงๆนะฮะเนี่ยเห็นไหมเออนะครับแต่อันนี้ไม่ได้ยิ้มไงอันนี้ไม่ได้ยิ้มอ่ะทีนี้เดี๋ยวลองอ่าทำให้ผมกลายเป็นนักธุรกิจนะลองมาดูกันนะครับอ่าโห <laughs> มาดูครับนี่นะครับคือเอาจริงๆนะผมมองภาพอะผมเคยไปใช้พวก เอ ไอ เจนภาพอะไรเงี้ยหน้าตาของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเลยแต่ว่าอันเนี้ยก็คือมันยังคงความแบบเป็นเป็นเราอยู่อะเออนะครับแต่อันนี้อาจจะไม่ได้แบบก็ก็เหมือนอยู่นะแต่ว่าอ่ะอาจจะเป็นทรงผมหรืออะไรเงี้ยแต่โดยรวมๆเนี่ยก็เหมือนแบบผมอายุเยอะขึ้นเออแล้วก็นี่ฮะทำผมทำอะไรเงี้ยนะฮะอ่ะทีนี้ครับจริงๆเนี่ยเห็นป่ะทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วเนาะว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปภาพของเรานะครับเป็นใครก็ได้ที่เราต้องการเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรนะครับโอเคนะถือว่าโอเคเลยอันนี้ผมบอกเลยนะครับทุกคนว่ามัน ดีมากๆนะอันนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบอย่างอื่นกันบ้างนะครับ อย่างเช่นเราเนี่ยต้องการที่จะแบบผสมผสานรูปเออนะครับ เผื่อใครอยากจะสร้างรูปภาพใหม่อะไรแบบนี้นะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทำดูนะ อ่า เดี๋ยวผมมาดาวน์โหลดรูปภาพก่อนนะครับทุกคน นี่โหลดเสือมา เดี๋ยวไปเอานกมาเอาอะไรดี เอาเป็นนี่นกอินทรีนะฮะ อ่า แล้วก็อะไรดี เอาเป็น อ่า เอาเป็นท้องฟ้าแล้วกันนะครับ นี่ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะเป็นยังไง อ่ะ ก็มาที่ Gemini ทีเนี้ยผมจะลากเสือมา ลากนกอินทรีมา ลากท้องฟ้ามานะครับ ผมก็จะบอกเขาว่าช่วยทำให้เสือมีปีกแบบนกอินทรีบินอยู่กลางท้องฟ้า อ่า โอเค นี่ฮะ ก็เราสามารถอัปโหลดรูปภาพได้ สาม รูปนะ สูงสุดอย่างที่เขาบอกตอนแรกที่พาทุกคนดูนะฮะ โอเค ก็ลองมาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม อันนี้คือผมบอกเลยว่าใครที่อยากจะแบบว่าได้เครื่องมือแต่งรูปเนี่ย คือใช้ Gemini จบเลยนะ ตอนนี้นะฮะ อ่า มาแล้วนะครับ กำลังสร้างภาพ อ่า นี่ครับทุกคนมาแล้วนี่เลยนะฮะ แต่นี้เหมือนคงคงรูปภาพเดิมเลยนะ มันเหมือนแบบเขาไม่ได้ทำรูปใหม่เลย เออ เหมือนเอาภาพมาแปะกัน แสดงว่าเดี๋ยวผมน่าจะต้องทำอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะต้องเอา เดี๋ยวเอารูปเสือมานะครับ เอารูปท้องฟ้ามา แต่ทีเนี้ยผมจะบอกว่าทำให้เสือ อ่า มีปีกเหมือนนกอินทรีบินอยู่กลางท้องฟ้า อ่ะ เดี๋ยวลองลองไม่ต้องมีท้องฟ้านะ ผมจะทำแค่นี้แล้วกัน ทำให้เสือมีปีกเหมือนนกอินทรีบินอยู่กลางท้องฟ้า อ่ะ ลองมาแบบนี้นะนะครับ คือเมื่อกี้สามรูปก็เลยแบบว่า <laughs> กลายเป็นอย่างนี้นะ อ่า นะฮะ อันนี้คือแบบมันซื่อตรงเกินนะฮะ คือเอารูปเดิมเลยอะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร อ่ะ แต่ทีนี้ลองลองแบบรูปเดี่ยวๆ แล้วทำแบบนี้นะครับ บอกเขา น่าจะ น่าจะได้ เออ อันเนี้ย อ่า นี่ครับ รับทราบ นี่คือรูปภาพที่คุณต้องการ มาดูกัน เออ นี่มันต้องอย่างนี้ <laughs> นี่ครับทุกคน ลองมาดู เฮ้ย แบบเนี้ยโอเคมากเลยนะทุกคน โคตรเท่นะฮะ แบบอันนี้คือเหมือนจริงเลย เหมือนจริงมากๆ เออ ต้องเอาเป็นรูปเดียว แต่อาจจะมีรูปหลัก เออ รูปหลักเห็นไหม ว่าแบบมันยังคง คงภาพเดิมนะ เห็นไหม ถ้าทุกคนมาดูหน้าเสือนะฮะ เห็นปะ เนี่ย ถือว่าโหแบบโหดนะ เออ โหดเลยนะ เออ ผมอยากลองอะ เดี๋ยวผมลอง ลองแบบ ลอง ลองอีก อีกอันนึงอะ ผมจะให้เขาใส่สูทให้ผม ช่วยเปลี่ยนให้ผมใส่เป็นสูทสีดำ โอเคนะนะครับ อ่ะ ลองมาดูนะ เออ นี่ฮะ เนี่ย ใครอยากจะเปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนอะไรเงี้ย ลองเลยนะ นะฮะ มาดูว่ามันยังแบบคงหน้าเดิมผมหรือเปล่า เออ อันเนี้ยให้เขาเปลี่ยนแค่เสื้อผ้านะนะฮะ นี่ครับ มาแล้วทุกคน นี่คือรูปของคุณในชุดสูทสีดำมาหุยเอาเรื่องนะครับ เนี่ยหน้าตายังเหมือนเดิมอันเนี้ยคือผมชอบมากเลยอะ เออ เป็นไงทุกคนครับ คือจริงๆอ่ะมันจะมี เอ ไอ หลายตัวที่ที่ก็ทำแบบนี้ได้ คือแบบเอารูปภาพเรา แต่ว่าไม่เปลี่ยนหน้าก็มีนะครับ แต่ตอนนี้คือ Gemini ทำแบบนี้ได้แล้ว เนี่ย หน้าตาผมยังเหมือนเดิม เปลี่ยนมาใส่สูทโคตรเท่ เอ้ย เอาเรื่องนะนี่ฮะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนคือนี่แหละ อยากจะพาทุกคนมาดูเพราะว่า Gemini เขาอัปเกรดฟีเจอร์นี้มาผมก็เลยแบบโอ้โห ต้องใช้ให้ดูเลยนะครับ ก็เลยอยากจะทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมา เผื่อใครยังไม่รู้นะครับผม เพราะว่านี่แหละเขาเพิ่งอัพล่าสุดเลยนะ เนี่ยก็พามาใช้ดูนะครับ โดยรวมอันนี้ผมพูดความรู้สึกแบบไม่อวยนะ ก็คือโอเคเลยนะฮะ เนี่ยเจนภาพได้ดีมากนะครับ ถ้าขึ้นมาดู <laughs> รูปภาพแรกนี่เป็นชาวร็อก อันนี้ก็เหมือนผมนะ เออเหมือนผมเลยนะนะฮะ เพียงแต่ว่าถ้าผมทำผมทรงนี้เออเป็นชาวร็อกอะไรเงี้ย ก็คงน่าจะได้แบบแนวแนวนี้นะนะครับผม โอเค <laughs> นี่นักธุรกิจนะฮะ โอ้โห เนี่ยเห็นปะโคตร Godfather เลยเนี่ยนะฮะ อ่ะ ก็ตามนี้ครับทุกคนนี่นะฮะสำหรับ Gemini ในการเจนรูปคือเจนดีขึ้น เจนโหดขึ้น รวมไปถึงไม่เปลี่ยนแปลงภาพเดิมของเราด้วย โห อันเนี้ยคือใครจะเอาไปปรับแต่งอะไรทำได้เลยง่ายมากๆนะนะครับ ก็ลองใช้กันดูนะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ โดยการสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับผมหรือหากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้นะครับ ผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ